บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กลยุทธ์ที่น่ารังเกียจ จัดพิมพ์โดยบิก อันที่จริงอัลเบิร์ตพูดถูกการแทร็กซึมของพวกมันไม่สมบูรณ์แบบ มีคนเพียงไม่กี่คนที่เข้ามาในหมู่บ้าน เนื่องจากคาถาป้องกันอันทรงพลังบนร่างกายของพวกเขา พวกเขาไม่ได้กระตุ้นการแจ้งเตือนของคาถาบุกรุกโดยตรง แต่พวกเขายังถูกค้นพบโดยผู้ควบคุมวิญญาณที่ลอยอยู่ในหมอกหนาทึบเหนือหมู่บ้าน คาถาส่วนใหญ่มีผลเพียงเล็กน้อยต่อสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่ชั่วร้ายกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมผู้คุมวิญญาณจึงกลัวพ่อมด หลังจากที่ผู้คุมวิญญาณรู้สึกถึงการบุกรุก พวกเขาไม่ได้รีบไปหาอัลเบิร์ตและคนอื่นๆในทันที แต่ได้แจ้งให้พ่อมดแห่งความมืดในหมู่บ้านทราบแทน เห็นได้ชัดว่าศัตรูของพวกเขากำลังรอให้พวกเขาทั้งสี่คนจับเหยื่อ พวกเขาทั้งหมดได้รับการสอนเรื่องเลวร้ายจากกระทรวงเวทมนต์ ไม่เช่นนั้นภายใต้สถานการณ์ปกติพ่อมดแห่งความมืดเหล่านี้คงจับพวกเขาไปนานแล้วด้วยความได้เปรียบเชิงตัวเลข แน่นอนว่าอาจเป็นได้ว่าพวกเขาเกือบจะพลิกคว่ำเมื่อจับเซดริกครั้งที่แล้ว คราวนี้พวกเขาระมัดระวังมากขึ้นมาก การระมัดระวังดังกล่าวดูไร้ความหมาย เพราะพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับผู้ชายที่ระมัดระวังและมีไหวพริบมากกว่าเซดริก หลังจากสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ อัลเบิร์ตไม่มีความตั้งใจที่จะแก้ไขแผนเดิมของเขา เพราะแผนเดิมของเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้มากที่สุด สวมที่อุดหูของคุณ อัลเบิร์ตแสดงท่าทางให้เฟร็ดจอร์จและลีจอแดนปิดหูของเขาและหยิบวัตถุโลหะทรงกระบอกออกมาจากกระเป๋าของเขา เขาไม่ได้ใช้แบนชีมาเป็นเวลานานแล้ว เหตุผลหลักก็คือหากคุณขว้างรากแมนเดรกโดยตรงมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับพ่อมดแห่งความมืดที่จะเลียนแบบมัน หากวันหนึ่งมันถูกนำไปใช้กับคุณ มันอาจนำไปสู่การพลิกคว่ำได้ อัลเบิร์ตไม่อยากเจอเรื่องแบบนี้ หลังจากที่ทั้งสามคนสวมที่อุดหูและตรวจดูให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ยินเสียง อัลเบิร์ตก็บิดวัตถุโลหะทรงกระบอกออกไปแล้วใช้มนต์สะกดเพื่อโยนมันเข้าไปในห้อง เสียงที่คมชัดของวัตถุโลหะที่ตกลงสู่พื้นดึงดูดความสนใจของพ่อมดแห่งความมืดที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องโถงในทันทีและเตรียมที่จะซุ่มโจมตีคนสองสามคน พวกเขาที่ไม่มีประสบการณ์จะจินตนาการได้อย่างไรว่ามีคนใช้วิธีที่น่ารังเกียจเช่นนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆออกมาจากวัตถุที่เป็นโลหะทำให้กลุ่มคนในห้องโถงไม่ทันระวังและแต่ละคนก็หมดสติไปจนตายภายใต้การโจมตีของคลื่นเสียง หลังจากรอประมาณสิบวินาทีพวกเขาเห็นใครบางคนกระโดดลงมาจากชั้นสองในสายตาของพวกเขา อย่างไรก็ตามทันทีที่ร่างทั้งสองลงมาพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยคาถาสีแดงก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาตอบสนองและล้มลงตรงพื้นและหมดสติไป พวกเขาทั้งสามหันหน้าไปทางอัลเบิร์ตอย่างตกตะลึง พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำไปจริงๆ เหมือนวิ่งหนีสุดชีวิต อัลเบิร์ตโบกมือให้ทั้งสามคนและขอให้พวกเขาเปิดประตูหน้าบ้าน อย่างไรก็ตามทั้งสี่คนไม่ได้เข้าทางประตูหลัก แต่พวกเขาเปิดประตูอีกบานให้หลายคนแทน ว่าพวกเขาจะต้องออกไปทางเข้าหลักและมันโง่มากที่จะเข้าทางหลักเมื่อคุณรู้ว่าอีกฝ่ายอาจซุ่มโจมตีคุณ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อพวกเขาเข้าไปพวกเขาเห็นใครบางคนพยายามซุ่มโจมตีพวกเขาที่ประตู เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีประตูปรากฏขึ้นบนผนัง พวกเขาก็ตกตะลึงและมองดูมันอย่างโง่เขลา ทันใดนั้นและเห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีเวลาโต้ตอบ จากนั้นเขาก็ถูกมนต์สะกดจนหมดสติ เมื่อมองดูชายผู้หมดสติอย่างโง่เขลา จอร์จกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าสมองของอัลเบิร์ตเก่งมาก อย่างง่ายดาย ไม่อัลเบิร์ตควรจะเป็นคนทำ อัลเบิร์ตไม่ได้ละทิ้งคำร่ำครวญของแบนชีทันที แต่ส่งสัญญาณให้ลีจอแดนปกป้องเซกริกซึ่งหน้าซีดและซีดเซียวหลังจากถูกทรมานโดยคำสาปครูเซียทัส ในขณะที่เฟร็ดและจอร์จทำตามแผนเดิมคือต้องทำให้ล้มลง คนและรวบรวมไม้กายสิทธิ์ในเวลาเดียวกันเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่สร้างปัญหาให้กับทุกคนอีกต่อไป อัลเบิร์ตใช้เวทมนต์ควบคุมเสียงหอนของแบนชีให้บินไปข้างหน้า ใช้คลื่นเสียงรบกวนผู้อื่นแล้วหยิบพวกที่อุดหูขึ้นมาจากด้านหลังอย่างเงียบๆกระบวนการทั้งหมดดำเนินไปอย่างราบรื่นจนอัลเบิร์ตรู้สึกเหลือเชื่อ บางทีพวกเขาไม่ได้เตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงถูกหลอกโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณจะทำอะไรกับพวกเขา หลังจากที่อัลเบิร์ตเก็บเสียงหอนของแบนชีออกไปแล้วเฟร็ดก็ถอดที่อุดหูออกแล้วทำหน้ามุ่ยใส่พ่อมดแห่งความมืดที่เรียงแถวกันเป็นแถวและมัดติดกับหนอนผีเสื้อแล้วถาม ฝากไว้กับกระทรวงเวทมนต์หรือโดยตรง จอร์จคลิกหัวของเขาและความหมายก็ชัดเจนอยู่แล้ว การฆ่าพวกเขาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย หากพวกเขาถูกจำคุกและบุคคลลึกลับอาจแหกคุกออกมาในวันหนึ่งและปล่อยให้พวกเขาหลบหนี มันจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลให้ฉันได้ดูความทรงจำของพวกเขาก่อนแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่ออัลเบิร์ตยกไม้กายสิทธิ์ขึ้น เตรียมค้นหาความทรงจำของพ่อมดแห่งความมืดเหล่านี้ อากาศโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ทั้งสี่คนตัวสั่น พวกเขาทั้งหมดมองไปที่ความเย็นที่มาจากระยะไกล เห็นได้ชัดว่ามีผู้คุมวิญญาณจำนวนมากเดินทางมาทางนี้ อัลเบิร์ตไม่ได้เรียกนักบุญอุปถัมภ์ทันที แต่มองไปที่คนทั้งสามที่อยู่ข้างๆเขาแล้วเตือนว่าเรียกนักบุญอุปถัมภ์ คุณไม่เรียกฉันเหรอ ลีจอแดนถามอย่างงุนงง นี่เป็นโอกาสสำหรับคุณ อัลเบิร์ตส่ายหัวแล้วพูดว่า โดยการเรียกนักบุญอุปถัมภ์ต่อหน้าผู้คุมวิญญาณเท่านั้นที่จะเชี่ยวชาญคาถานี้ได้อย่างแท้จริง ตอนนี้เป็นบททดสอบสำหรับทั้งสามคนในการควบคุมชามของผู้อุปถัมภ์ เฟร็ดจอร์จและลีจอแดนสบตากันอย่างรวดเร็วและเรียกนักบุญอุปถัมภ์มารวมกัน พวกเขาทุกคนรู้สึกได้ว่าเมื่อผู้คุมวิญญาณเข้ามาใกล้ ความสุขในใจก็หายไปและพวกเขาก็ไม่รู้สึกถึงอารมณ์ที่สนุกสนานเลยด้วยซ้ำ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ พวกเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเรียกผู้อุปถัมภ์ ในความเป็นจริงพวกเขาล้มเหลว มีเพียงหมอกสีขาวจางๆออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ไม่ใช่นักบุญอุปถัมภ์จริงๆเมื่อผู้คุมวิญญาณเข้ามาใกล้ความวิตกกังวลและความไม่สบายใจในหัวใจของทั้งสามคนก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกเขาไม่สามารถอัญเชิญนักบุญอุปถัมภ์ได้สำเร็จ จนกระทั่งแสงสีขาวเบ่งบานต่อหน้าพวกเขาและพุ่งเข้าหาผู้คุมวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาขับไล่ผู้ควบคุมวิญญาณทั้งหมดที่เข้ามาราวกับคลื่นออกไป ดูเหมือนว่าคุณจะมีประสบการณ์ในทางปฏิบัติไม่เพียงพอ อัลเบิร์ตมองไปที่ผู้คุมวิญญาณที่วิ่งไปรอบๆและอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวแล้วพูดว่าบางทีเราควรจับผู้คุมวิญญาณแล้วใช้มันเพื่อให้ทุกคนฝึกฝนเครื่องรางผู้พิทักษ์ จับผู้คุมวิญญาณได้เหรอ พวกเขาทั้งสามมองไปด้านข้างที่อัลเบิร์ต แน่นอนเราต้องเตรียมกรงเพื่อให้แน่ใจว่ามันอยู่ภายใต้การควบคุมของเราอัลเบิร์ตพิจารณาความเป็นไปได้ของแผนนี้ด้วยจิตใจ ไม่อย่างนั้นเราควรใช้บ็อกการ์ดแทนที่จะเปลี่ยนบ็อกการ์ดให้กลายเป็นยักษ์คุณก็เปลี่ยนพวกมันให้เป็นผู้คุมวิญญาณได้ใช่ไหมจอร์จเสนอด้วยสีหน้าหงุดหงิดเขารู้สึกว่าคำสอนของอัลเบิร์ตมัน hardcore เกินไป ข้อเสนอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยเฟร็ดและลีจอร์แดนด้วย สิ่งนั้นมันน่ากลัวและไม่มีประโยชน์ อัลเบิร์ตไม่ได้สนใจเรื่องผู้ควบคุมวิญญาณท้ายที่สุดแล้วผู้คุมวิญญาณก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับได้และมันไม่ง่ายเลยที่จะเลี้ยงดูพวกเขาเป็นเครื่องมือ ในตอนแรกเขาขอให้จอร์จติดต่อกับแซนนาในขณะที่เขาใช้ปากกาสื่อสารเพื่อส่งข้อความถึงสคริมเจอและขอให้คนจากกระทรวงเวทมนต์มาจัดการเรื่องนี้ ฉันหวังว่ากระทรวงเวทมนต์จะกำจัดพวกมันออกไปจริงๆในขณะที่อัลเบิร์ตกำลังค้นหาความทรงจำของพวกเขา ลีจอร์แดนก็กำลังค้นหาร่างกายของพวกเขาเช่นกัน ในขณะที่เฟร็ดและจอร์จทำหน้าที่เฝ้าระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีในระหว่างกระบวนการ จับอะไร หลังจากที่คนเหล่านี้ไปหลบภัยกับชายลึกลับแล้ว พวกเขาได้รับภารกิจสร้างปัญหาทุกที่และสร้างปัญหาให้กับกระทรวงเวทมนต์ อัลเบิร์ตกล่าวต่อ สถานการณ์คล้ายกับที่คุณคิดมาก นักเรียนรุ่นเดียวกันที่ได้รับเชิญจากเซดริกจริงๆแล้วเขาถูกควบคุมโดยคำสาปอิมพีเรียสอย่างเงียบๆและเป็นเขาเองที่ส่งข่าวไปให้ผู้เสพความตาย ทำให้สมาคมกลาโหมและเซดริกรั่วไหลออกมา โชคของเขาแย่มาก ทั้งสามคนไม่ได้ตำหนิเซดริก แต่เพียงว่าโชคของอีกฝ่ายเสียหายเล็กน้อย แล้วทำไมเขาถึงเจอเหตุการณ์ความน่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ เป็นโคเบนแย็กซ์ลีย์ที่ขอให้พวกเขาจับเซดริก โดยพยายามขอข้อมูลเกี่ยวกับสมาคมป้องกันทางปัญญาจากเขา และอีกอย่างเขาต้องการทราบว่าองค์กรนี้เกี่ยวข้องกับฉันหรือไม่ น้ำเสียงของอัลเบิร์ตหยุดชั่วคราว สีหน้าของเขาดูแปลกไปเล็กน้อย พวกเขาส่งคนไปแจ้งเบลลาตริก เลสแตรงด้วยฉันคิดว่าผู้หญิงบ้าคนนั้นน่าจะกำลังเดินทางมาที่นี่ บางทีเราควรเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เธอ พวกเขาทั้งสี่สบตากันและยิ้มอย่างชั่วร้าย แต่แล้วเซดริกล่ะ เขาควรเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จอร์จเตือน ส่งเขาไปฮอกวอตส์ก่อน ฉันเชื่อว่ามาดามพอมฟรีย์และโช จางจะดูแลเขาอย่างดี อัลเบิร์ตเหลือบมองเซดริกหน้าซีดแล้วขอให้ด็อบบี้บ้านเอลพาเขาออกไปอย่างชัดเจนว่าปลอดภัยกว่าโรงพยาบาลเวทมนต์เซนต์มังโก โรคภัยไข้เจ็บและการบาดเจ็บ